แม่น้อยๆ มาให้ลูกใหญ่แท้ เบิ่งดู แม่น้อยๆ หนึ่งเด้ เบิ่งดูครับ กล้วยน้ำว้า ต้นแม่น้อยๆ บ่ได้สูงเด้ครับ มาเบิ่งความสูงนี่ เบิ่งเด้อ ความสูงนี่บ่สูงเท่าใดเด้ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเลย เนี่ย แม่น้อยๆ แม่ เบิ่ง เนี่ยครับ ความสูงส่ำนี้หนึ่งเด้ เนี่ย แม่น้อยๆ จั่งใดมาให้ลูกอันใหญ่แท้ ใหญ่กว่าแม่นะ ถ้าเบิ่งแล้วนี่ เบิ่งบ่สมกับแม่เด้ พุ้นน่ะ ให้ลูกดีตั๊ว เบิ่งดูครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์ตะเกาดั้งเดิม นี่ ผมปลูกไว้ เบิ่งดูต้นส่ำนี้หนึ่ง เบิ่งเครือดูพุ้น ยังออกหมากมาอยู่ นี่ล่ะ ดอกกล้วยหรือว่าปลีกล้วยครับ เอาไปเฮ็ดกินก็ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปแกงก็ได้ แกงหรือว่าสิเอาไปซุปก็ได้นะครับ กินสดกับป่นกับแจ่วกับลาบก็แซ่บนะครับ นี่ล่ะ